สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเหยื่อแฉหมอดูลวงโลกอ้างอ่านใจคนได้บังคับปรนนิบัติโอนเงินทำร้ายร่างกายเมื่อวันที่สองตุลาคมกลายเป็นเรื่องราวอุทาหรณ์สุดสะเทือนใจเมื่อผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์รายหนึ่งออกมาเตือนภัยหมอดูลวงโลกบังคับปรนนิบัติโอนเงินทำร้ายร่างกายด่าทอถึงขั้นไล่ให้ไปจบชีวิตล่าสุดเหยื่อจำนวนมากทยอยออกมาเผยวีรกรรมจนเกิดแฮชแท็กแฮชแท็กวดีโดยเจ้าของโพสต์เผยว่าตนเองรู้จักกับหมอดูคนดังกล่าวประมาณสี่ปีซึ่งหมอดูคนนี้ใช้ชื่อว่าวดีทั้งคู่กลับมาสนิทกันอีกครั้งช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาผู้เสียหายเผยว่าหมอดูมักจะนัดเจอกับเธอบ่อยครั้งเพื่อเปิดไพ่ดูดวงให้ซึ่งหมอดูทักแรงว่าครอบครัวของเธอไม่ดีและให้เธอตัดขาดกับครอบครัวเพื่อนและแฟนรวมถึงให้ทิ้งทุกอย่างและขอย้ายเข้ามาอยู่คอนโดของเธอพร้อมกันนี้ทางหมอดูยังยื่นข้อเสนอว่าถ้าอยากให้ช่วยเรื่องที่บ้านผู้เสียหายต้องยกโน้ตบุ๊กแม็กบุ๊กและหาเงินมาใช้หนี้ให้ตนจำนวน สามหมื่น บาททางผู้เสียหายตกลงเพราะไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไรหลังจากผู้เสียหายตัดขาดจากครอบครัวเงินทั้งหมดที่มีติดตัวก็หมดไปกับการปรนนิบัติดูแลหมอดูคนดังกล่าวอาทินวดเท้าหวีผมถือของรวมไปถึงขอแชร์ค่าใช้จ่ายซึ่งผู้ที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ก็คือผู้เสียหายจนกระทั่งวันที่เจ้าของโพสต์โอนเงินให้หมอดู สามหมื่น บาทคิดว่าเรื่องราวจะจบลงทว่าหมอดูคนดังกล่าวยังบังคับให้เหยื่อหาเงินให้อ้างว่าเหยื่อติดหนี้ชีวิตตนต้องเป็นคนใช้ตลอดไประหว่างนั้นหมอดูก็พยายามชักจูงให้ผู้เสียหายตัดขาดจากคนรอบตัวหนักจนถึงขั้นควบคุมการใช้โทรศัพท์มือถือไม่ให้พูดคุยหรือสนิทกับคนอื่นๆให้ใช้โทรศัพท์มือถือแค่ตอนหาเงินเท่านั้นทำให้ผู้เสียหายไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้เลยยิ่งไปกว่านั้นหมอดูยังจำกัดเวลาตื่นเวลานอนจำกัดปริมาณอาหารบางมื้อได้แค่นั่งร่วมโต๊ะแต่ไม่ได้ร่วมทานด้วยและได้รับอนุญาตให้กินแค่บางมื้อทว่าต้องรับผิดชอบค่าอาหารทั้งหมดแต่ละมื้อไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทถ้าหมอดูอิ่มจะต้องออกจากร้านทันทีถ้าผู้เสียหายหิวต้องขออนุญาตก่อนซื้ออาหารซึ่งคำตอบส่วนใหญ่คือไม่อนุญาตจนทำให้ผู้เสียหายน้ำหนักลดลงไปมากนอกจากนี้ยังมีการทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกายทุบตีตบหน้าและบังคับให้ลงไปกราบเท้ากลางห้างและในสนามบินทั้งยังพูดจาล้อเลียนเหยียดหยามอีกมากมายแต่สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นคือผู้เสียหายเผยว่าในวันที่มีเงินติดตัวสองร้อยบาทและเป็นประจำเดือนและเป็นประจำเดือนหมอดูคนดังกล่าวนำเงินทั้งหมดไปซื้อเครื่องดื่มราคาแพงและปล่อยให้ผู้เสียหายรับชะตากรรมต้องใช้กระดาษชำระแทนผ้าอนามัยเพราะไม่มีเงิน ทั้งยังเคยบังคับให้ผู้เสียหายห้ามใช้ลิฟต์ต้องลงบันไดเท่านั้น ห้ามใช้ห้องน้ำร่วมกันกับเธอ หากจะใช้ต้องทำความสะอาดให้ก่อน หมอดูลวงโลกคนนี้ยังบังคับให้ผู้เสียหายโกหกคนอื่น ยืมเงินมาให้ รวมถึงบังคับให้โอนเงินให้จำนวนมาก และทำทีเป็นลูกด้วงที่โอนเงินให้ เพราะชื่นชมและศรัทธา โดยเจ้าของโพสต์อาศัยช่วงเวลาที่หมอดูลวงโลกคนนี้เดินทางไปต่างประเทศ ตัดสินใจหนีออกมา และไม่ยุ่งเกี่ยวกับหมอดูคนดังกล่าวอีก พร้อมเผยว่าหมดเงินไปกว่าล้านบาทและยังเป็นหนี้อีกสองแสน แต่ตนไม่หวังได้เงินคืน หวังเพียงเป็นอุทาหรณ์ให้ไม่มีใครต้องตกเป็นเหยื่อของหมอดูคนนี้อีก เมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้เสียหายอีกจำนวนมากที่ออกมาแฉวีรกรรมของหมอดูลวงโลกคนดังกล่าว ทั้งอ้างว่าตนเองสามารถอ่านใจคนได้ รู้ว่าใครจะทำอะไรและคิดอะไร รวมถึงอ้างว่าสื่อสารกับเทพเจ้าได้ ต้องคอยรับใช้ตนเพื่อบูชาเทพ ทั้งนี้หมอดูลวงโลกมักเข้าหาเหยื่อที่มีความไม่มั่นคงทางจิตใจ อาศัยช่องโหว่เพื่อเข้าครอบงำจิตใจเหยื่อ พอเหยื่อเชื่อใจก็จะพูดจาชักจูงให้คล้อยตาม ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลากคนผิดมารับโทษ โดยทางผู้เสียหายกำลังอยู่ในช่วงดำเนินการทางกฎหมาย ซึ่งบทสรุปจะเป็นอย่างไรคงต้องติดตามกันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ